ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นกกำลังจะเข้าไปที่นิวยอร์กซิตี้นะ คือนกจะเข้าไปที่สถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กนะ คือนกจะไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ พาสปอร์ตที่นกมีอยู่ตอนนี้จะหมดอายุในอีก หก เดือนข้างหน้านะ แล้วนกก็มีแผนที่จะกลับไทยในอีก สอง เดือนนี้ ซึ่งพาสปอร์ตก็จะมีอายุเหลือไม่ถึง หก เดือน ก็จะออกตั๋วเครื่องบินไม่ได้นะ นกก็เลยต้องไปทำใหม่ และอีกเหตุผลหนึ่งที่นกอยากทำใหม่ก็คือ เอ่อ ใบ ฉีดวัคซีนของนกเนี่ยเป็นนามสกุลใหม่ ซึ่งจะไม่ตรงกับพาสปอร์ต นกก็เลยอยากจะขอเปลี่ยนนามสกุลในพาสปอร์ตด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำให้ได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวเข้าไปถามเขาดูก่อนนะ
ก็ตอนนี้เราก็จอดรถตรงที่จอดรถเอกชนแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินต่อไปที่สถานกงสุลนะคะ ตอนก่อนมาเนี่ยนกก็ได้ทำการนัดหมายจองคิวล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ คือถ้าเป็นเมื่อสองปีก่อนเนี่ยเพื่อนนกมาทำพาสปอร์ตใหม่เหมือนกัน ก็ไม่ต้องมีการจองนะคะ เขาก็ walk in เข้าไปได้เลย แต่ว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ทุกสถานที่จะต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าก่อน อ๋อ rapid test อืม นี้เขามาเข้าคิวโควิด test กันนะคะ rapid testing
ค่ะ ก็คือทุกสถานที่เนี่ยจะต้องทำการนัดหมายล่วงหน้ากันหมดเลย สถานกงสุลเองก็เหมือนกันนะคะ นกก็ได้ทำการนัดหมายจองคิวผ่านทางเว็บไซต์ของสถานกงสุลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ แล้วก็ได้ปริ้นใบตอบรับการจองมาด้วย ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ต้องปริ้นหรอก แต่ว่านกก็ปริ้นเผื่อๆมานะ
รายละเอียดในการทำพาสปอร์ตและการทำนัดหมายจองคิวให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Royal Thai Consulate New York จากนั้นให้เลือกตรงบริการกงสุล จากนั้นให้คลิกเลือกงานบริการตรงงานหนังสือเดินทาง หน้านี้ก็จะบอกถึง รายละเอียดของหนังสือเดินทางแบบ e passport ประกาศเรื่องอัตราค่าธรรมเนียม เรื่องการแต่งกาย จากนั้นให้คลิกเลือกประเภทการทำหนังสือเดินทาง ของนกก็เลือกหนังสือเดินทางหมดอายุ หน้านี้ก็จะบอกถึงข้อมูลที่ต้องทราบก่อนทำหนังสือเดินทาง เอกสารที่ต้องใช้ในการทำหนังสือเดินทางของบุคคลประเภทต่างๆ หลักฐานในการต่ออายุหนังสือเดินทางที่หมดอายุ จากนั้นให้คลิกเลือก Register Now ให้คลิกเลือกวันที่เราต้องการจะจองคิว ในแต่ละวันก็จะมีช่วงเช้าและช่วงบ่าย และกด Confirm ตรงนี้ให้ใส่ชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็ที่อยู่ของเรา ต่อไปก็เลือกประเภทของหนังสือเดินทาง ก็เลือกเป็นหนังสือเดินทางเล่มปกติ ต่อไปก็เลือกว่าจะรับเล่มด้วยตัวเอง หรือว่าให้ส่งทางไปรษณีย์ ถ้าส่งทางไปรษณีย์เนี่ยให้ใส่ที่อยู่ในการส่งกลับด้วย ต่อไปก็เลือกว่าบัตรประชาชนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นแบบไหน ของนกเลือกบัตรประชาชนยังไม่หมดอายุ กดเลือกยินยอม สุดท้ายคลิกที่ Schedule Event แล้วรอรับอีเมลตอบรับการจอง
ตอนนี้นกก็มาถึงสถานกงสุลไทยณนครนิวยอร์กแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปทำแล้วก็เดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้นกก็เสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณสัก สิบห้า นาทีเองรวดเร็วมากเลย ด้านหลังนกตรงนี้นะคะ เป็น สถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาในการรอรับเล่มประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์นะคะ ก็คือถ้าเล่มเสร็จเนี่ยเราก็มารับด้วยตัวเองก็ได้ หรือจะให้เขาส่งไปรษณีย์กลับไปให้เราก็ได้ นกก็เลือกเป็นส่งไปรษณีย์กลับไปนะคะ แต่ว่าการส่งไปรษณีย์เนี่ยเราจะต้องเตรียมซองมาเองนะคะ คือเขาจะกำหนดเลยว่าจะต้องเป็นซองของ ไปรษณีย์อเมริกาเท่านั้น ก่อนมานี่นกก็แวะที่ไปรษณีย์ ยู เอส พี เอส ซื้อซอง ต้องติดสแตมป์ราคา ยี่สิบเจ็ดจุดสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตก็ ถ้าเราเอาแบบเอ่อพาสปอร์ตมีอายุ ห้า ปี ค่าธรรมเนียม สามสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ถ้า สิบ ปีก็ เอ่อ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ก็เลือกเอาได้นะคะ ว่าจะเอาแบบมีอายุกี่ปี ก็เดี๋ยวรอรับเล่มอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเล่มมาเนี่ย เดี๋ยวนกโชว์เล่มให้ดูใน เอ่อท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่มพาสปอร์ตที่ทำในอเมริกากับพาสปอร์ตที่ทำที่ไทยเนี่ยจะแตกต่างกันไหมนะคะ ค่ะพอเข้าไปถึงนะคะ นกก็แจ้งเขานะคะว่ามีนัดทำพาสปอร์ตไว้ เขาก็มี list รายชื่อไว้แล้ว นกก็เห็นว่ามีชื่อนกนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ให้เราเอ่อเอาพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนให้เขานะคะ แล้วก็ให้เราเข้าไปข้างในเพื่อเอ่อทำการพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ ก็จะพิมพ์สี่นิ้วนี้สี่นิ้วนี้ แล้วก็นิ้วโป้งคู่กันสองนิ้วนะคะ แล้วก็ตรวจชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ่ายรูปเพื่อทำพาสปอร์ตนะคะ ก็คือถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยเนี่ยยิ้มเห็นฟันไม่ได้นะคะ ก็นกถ่ายไปสองรอบค่ะ คือรอบแรกนกยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแบบไม่เห็นฟันอ่ะ แต่มันเห็นนิดนึงเพราะเพราะฟันนกเหยิน ก็เลยต้องถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็ยิ้มน้อยๆไม่ให้เห็นฟัน เสร็จแล้วเขาก็มีเครื่องแบบว่า ให้เราเอาใส่เข้าที่ตานะคะ เป็นการวัดม่านตานะคะ แล้วก็เซ็นชื่อใน machine เซ็นชื่อนะคะ เซ็นชื่อแบบว่ามีทั้งเอาแบบเป็นลายเซ็นเพื่อลงในพาสปอร์ต แล้วก็เซ็นชื่อแบบตัวบรรจงนะคะ แล้วก็จ่ายเงินค่ะ ก็คือถ้าหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมเงินมาพอดีนะคะ แต่ว่านกเตรียมมาไม่พอดี เขาก็สามารถทอนให้เราได้นะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีนะคะสำหรับสถานกงสุลไทยในอเมริกานะคะ ที่ทำพาสปอร์ตทำบัตรประชาชนได้เนี่ย ก็จะมีไม่กี่ที่นะคะ ไม่ได้มีกันทุกรัฐ จะมีเฉพาะรัฐใหญ่ๆ อย่างแถวนี้ก็จะมีที่นิวยอร์กแล้วก็วอชิงตันดีซีนะคะสำหรับคนที่อยู่รัฐที่ไม่มีเนี่ยเขาก็ต้องนั่งเครื่องบินมาลงทำกันที่นี่นะคะ แล้วมันต้องมีการพักโรงแรมนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องพักสองคืนนะคะ ส่วนมากก็ เขาก็จะมาแบบไหนๆเข้ามาแล้วก็ เที่ยวถือโอกาสเที่ยวซะเลยนะคะ ก็อาจจะต้องพักโรงแรมมากกว่าสองคืนนะ ก็ตอนนี้นกก็ถือโอกาสเดินเที่ยวซะเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้คริสต์มาสนะคะ เห็นไหมคะ ต้นสนประดับไฟสวยเลย เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเยอะๆเลยนะคะ ลืมบอกไปนะคะที่ว่าจะเปลี่ยนนามสกุลในพาสปอร์ตอะค่ะ คือที่นี่เขาทำให้เราไม่ได้นะคะ ก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนเราจะต้องขอเปลี่ยนไปที่ทะเบียนราษฎร์ที่ไทยนะคะ โดยเรามอบอำนาจให้คนที่ไทยไปทำให้เราก็ได้ แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากอะค่ะ กว่าเราจะส่งหนังสือมอบอำนาจไป กว่าเขาจะไปทำเรื่องให้เรา กว่าเขาจะส่งกลับมาให้เรา นกก็เลยทำเป็น นามสกุลเดิมไป แล้วก็อีกอย่างสอบถามเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่า เวลาเราโหลด Thailand Pass อะค่ะ ให้เราโหลดตัว พาสปอร์ตกับตัวใบรับวัคซีนคู่กันไป เขาก็จะเห็นว่าเรา เอกสารเรานามสกุลไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่า ไม่มีปัญหาใช้ในการเดินทางได้นะคะ เจอไทยฟู้ดนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีผัดขี้เมา ผัดไทยนะคะ มีแกงเผ็ด แกงเขียวหวาน มีมัสมั่น มีต้มยำด้วย อันนี้ก็คืออาหารสตรีทฟู้ดของในนิวยอร์กนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะ
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on.
ตอนนี้นกได้พาสปอร์ตแล้วนะ เขาส่งมาให้นกละ ก็ใช้เวลารอ สาม สัปดาห์พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าหน้าตาพาสปอร์ตจะเป็นยังไง ฝั่งซ้ายคือพาสปอร์ตแบบเก่าที่ทำที่ไทย ฝั่งขวาคือ e-passport แบบใหม่ที่ทำที่อเมริกา ความแตกต่างกันก็คือสี แบบเก่าเป็นสีเลือดหมู ส่วนแบบ e-passport จะเป็นสีน้ำตาล นอกนั้นมีตัวหนังสือกับตราครุฑเหมือนกันเลย เราไปดูหน้าถัดไปกันเลยว่ามีอะไรต่างกันบ้าง ว้าว หน้าแรกก็แตกต่างกันแล้วนะทุกคน เล่มแบบเก่าจะเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ ส่วน e passport จะเป็นรูปวัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้งนั่นเอง ส่วนหน้าที่สองของ e passport จะมีคำว่าราชอาณาจักรไทย Kingdom of Thailand และมีพลาสติกใสๆอยู่ตรงนี้ นกมองเห็นว่าข้างในเป็นรูปภาพถ่ายของนกเองนะ ส่วนข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเหมือนกันเลย ต่อไปเราไปดูหน้าพาสปอร์ตกันเลย e-passport จะมีคำว่า Kingdom of Thailand และราชอาณาจักรไทยที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวต่างๆเหมือนกันเลย แต่จะมีบางข้อมูลที่อยู่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเอง และ e passport จะมีสิ่งสำคัญที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือพลาสติกใสๆตรงนี้ ซึ่งจะมีรูปถ่ายของเราอยู่ด้านในนะ และแถบสีเงินตรงนี้ที่มีภาษาอังกฤษคำว่าไทยและวันเกิด ถ้าพลิกไปพลิกมาก็จะเห็นเป็นรูปถ่ายของเราด้วย ในส่วนของลายเซ็นที่เราเซ็นไว้บนแผ่นดิจิตอลก็จะมาปรากฏเป็นลายนูนอยู่ตรงนี้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่ของ e passport ไทยนะ ที่มีความทันสมัยโดยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดเพื่อป้องกันการปลอมแปลง แต่ก็ยังคงความเป็นไทยใช้ศิลปะลายไทย วัดไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ทั้ง หกสิบหก หน้าเลย หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เราพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We're on a journey, looking back on the things that we've taken for granted, but